ฮัลโหลฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านพักของ Busch Garden นะทุกคน ตอนเรามาถึงเนี่ยเราก็จะพักก่อนนะประมาณ 2-3 วัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก่อนที่จะเริ่มงานจริงๆ 2-3 วันนะเราก็จะมีประชุมเหมือนแบบว่าเป็น first orientation อะไรอย่างเงี้ยเป็น feel อบรมอะทุกคน ก็คือแบบว่าอบรมหรือเรียนเนี่ยถึงความเป็นมาของ Busch Garden ว่าแบบว่าเป็นมายังไง แล้วควรประพฤติตนอย่างไร ทำพฤติกรรมอย่างไง ปฏิบัติอย่างไร เมื่อแบบว่าทำงานใน Busch Garden อะไรอย่างเงี้ย ใช่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
อันนี้เฮ้ยมีหมวกให้ด้วยเหรอ
เราก็ นั่งรถไปเอาพวกเสื้อผ้าที่เขาให้ยืมพวกเครื่องแบบหมวก
อันนี้เสื้อกันหนาว เขียนว่า Busch Garden
ที่เราต้องใส่ใน Busch Garden ก็อย่างที่เห็นกางเกงเพื่อนเป็นสีนี้สีกากี
กางเกงก็เป็นสีนี้ สรุปเสื้อได้สีอะไรนะ
แล้วก็ มีเสื้อกันหนาวให้เวลาอากาศหนาว
อันนี้ว่า
แล้วก็มี name tag นะไปรับ
ชื่อว่า Bosch
ใช่ เราก็คือไปต่อแถวรับเลยนะทุกคนในห้องนั้น ใช่ มันก็จะเป็นเคาน์เตอร์ แล้วเขาก็จะแบบว่ามาดูไซส์ให้เราเอาไซส์ไหนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีสีแตกต่างกันไป บางคนได้สีม่วง สีส้ม สีเขียวอะไรอย่างเงี้ย เป็น feel แบบ colorful colorful ใช่ นี่เขาก็จะไปจัดหาให้เราทางโกดังข้างหลัง แล้วก็ใส่ถุงมาให้อย่างดีเหมือนเราซื้อเลย
ได้มาแล้ว ไหนดูป้ายแท็กซิทุกคนเขียนว่าอะไร
แต่ว่าตอนกลับเนี่ยเราต้องคืนทุกอย่างนะใช่
ผู้ทำงานท่านหนึ่งเป็นแมกเนต
แต่บางคนอ่ะจะได้ของใหม่หรือบางคนอ่ะได้ของเก่านะ
เบลกับ เอเลน
นี่พอเราได้ name tag แล้วชื่อเราชื่อเอเลน
โอเค
เราได้ name tag แล้วก็แวะมาที่ห้องนี้ เพื่อหาอะไรดื่มหาอะไรทานเล็กน้อยนะ มันก็จะอยู่ในตรงโซนเดียวกันนั่นแหละ ทีนี้เราก็นั่งรถบัสของทางสวนสนุกเนี่ย ใช่ นั่งจากสวนสนุกกลับไปยังที่พักของเรา แล้วก็ผ่านวิวต่างๆ คนขับก็พยายามแนะนำเราว่าอะไรคืออะไรทางซ้ายคือทางขวาคือ Wendy's อะไรอย่างเงี้ย KFC Starbucks อะไรอย่างงี้ คือ friendly มาก ชอบสุดๆ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เป็นเวลาพักของเรานะ แต่ว่าเรายังจะมีอบรมอีก
Jamaica
ซึ่งอบรมที่นี่ก็คืออบรมแบบจริงๆจังๆในสวนสนุกเลย
ว้าว
เราต้องเดินทางไปถึงสวนสนุกเลย เป็นการอบรมแบบละเอียดว่าเราจะต้องทำตัวยังไง เป็นพนักงานอย่างไร แล้วก็ ทำพวกข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องอาหาร เกี่ยวกับเรื่องเครื่องดื่ม เพื่อที่ว่าเราจะสอบให้ ผ่าน
Come on guys.
เป็นความรู้พื้นฐานของเรา เพื่อที่เราเนี่ย ผ่านข้อสอบแล้วนะ เราพร้อมที่จะทำงานที่ Busch Garden แล้วอะไรอย่างนี้ ก็มีข้อยากข้อง่ายสลับกันแหละทุกคนไม่ต้องซีเรียส ถ้า อันไหนที่เราไม่ผ่านอ่ะเขาก็ให้สอบใหม่อีกรอบ ยังไงเราก็ผ่านใช่ แต่ว่าที่เรามานั่งอบรมแบบเนี้ยเขาจ่ายเงินเราให้นะ เป็นตอนแรกอ่ะชั่วโมงงานเราอ่ะได้แค่ 12 ดอลลาร์ แล้วพอไปถึงอ่ะเขาขึ้นให้เป็น 15 ดอลลาร์ คือเป็นความโชคดีอ่ะทุกคนเนี่ยเขาก็มีขนมให้
เหมือนข้าวเกรียบผสมเลย
แล้วเราไปอบรม 3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เงิน 3 ชั่วโมง เป็นอะไรที่ดีมากเลย เวลาเราไปอบรมหรือทำอะไรอ่ะเขาจะบวกเงินให้เราเลย เขาถือว่าเราไปทำงาน
ฮะ
นี่ก็เป็นเพื่อนแก๊งกลุ่มเดียวกับเรานะทุกคนที่มาพร้อมเราเซตนี้ เป็นเพื่อนจากจาเมกานะ2คน ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันหรือเป็นแฟนกันนะ แล้วก็นั่งเมามอยกันนิดหน่อย
เชฟ
เพื่อที่ว่าจะนั่งรถกลับไปที่ที่พักของเรา Busch Garden
Have you ever tasted Thai instant noodle? Thai instant noodle. Do you know
He makes instant noodles.
Yeah.
No.
You guy.
If we eat it,
Have you
made it or eat it?
eat?
Yeah, we ate it before.
Oh, really?
Yeah, we eat noodles, of course.
I mean like instant noodle of Thailand.
No. We eat ramen.
Ah, ramen.
Ramen, yeah. But you here, I'm sorry.
ใบบัว
Bai Boa.
Yes.
เฮ้ย
Okay.
ใบบัว
Bye.
Bai Boa.
Yeah.
Yeah. So you have an American name? So if I see you, I can say,
ซึ่งเพื่อนถามว่ามี American name ไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย คือแบบว่าบางทีมันยากที่จะ pronounce ยากที่จะเรียก เพราะว่าชื่อคนไทยอ่ะออกเสียงยากจริงๆทุกคน
For some reason, it's sticking on my head.
ใช่
เนี่ยเขาเลิศนะทุกคนเขา support คนมีอายุนะ นั่งขับเป็น ความสนุกเลยเออเนี่ยเห็นรถไฟเขาต้องหยุดแล้วก็โบกมือให้แล้วก็ยิ้ม ทีนี้เรา move จากวันแรกไปวันสุดท้ายของการฝึกงานดีกว่า
สวัสดีจ้าทุกคน เริ่มแล้ว
ตอนนี้เวลา
EP นี้น่าจะเป็น EP สุดท้ายละ เราเหลือเวลาอีก อันนี้เหลือหนึ่งอาทิตย์ก่อนจะกลับ
เดี๋ยวไปเชียงใหม่ด้วย
เอ้ยเราต้องมี EP ต่อ
ใช่มีทีต่อก็คือ
วันนี้เราจะไปไหนเอ่ย
ไปเชียงใหม่วันนี้ไปเวอร์บีชจ้า
ไปเวอร์บีชนี่ ตื่น7 โมงแต่ยังไม่ได้ออกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม
เอาแล้วเองไปเอา
มีไทยแลนด์หน้าเต็มมาก เออ เดิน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 แพนกล้องให้เลย นี่ คนต่อไป พี่หมวยขาประจำ คนชอบเรียกว่าคุณครู
ค่ะประจำ
ครับขาประจำที่ต้องอยู่ในกล้อง
นี่วันนี้แต่งหน้าเต็มแล้วนะ
โอเค
ยังเทียบพิมพ์ไม่ได้
ไม่ อันนี้แค่นิดนึงนิดนึง
นิดนึง
อ่ะ
นิดนึง
นี่ไง ซูมใกล้ๆเลย
โอ
นิดนึง
้นิดนึงนะ
แต่ว่าอากาศวันนี้คือไม่เป็นใจให้เราเลยทุกคน เราเอากระเป๋าแล้วก็ นี่ กางเกงขาสั้น
แล้วเราให้ทิปเขาเอา
อากาศแบบ ฝนตก ก็คือแบบ ไม่รู้ว่าจะเปียกหรือเปล่า
ตื่นเต้น สะพาน ใต้ดินปะเนี่ยเฮ้ยแต่มันลึกอยู่นะแก
มันคือใต้ดิน
ลึกลึกมาก
น้ำปะ มุด
เฮ้ย
ใช่ไหม
เฮ้ยแต่ที่แม่น้ำเจ้าพระยากำลังสร้างนี่ ที่แบบทางลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้เราก็กำลังไปเที่ยวที่ World Beach กับเพื่อนๆนะทุกคน เราเหลือเวลาอีกประมาณ1 อาทิตย์
บ้าแล้วช่วยละ
เราก็พยายามใช้เวลาว่างเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อนๆ เก็บสถานที่ต่างๆ เพราะตอนที่เราทำงานอ่ะเราไม่ค่อยได้เที่ยวเลย เพราะว่า เราประจำอยู่ที่ EBA ซึ่ง EBA อ่ะมันคือที่ขายอาหารให้พนักงาน แล้วแบบใช้พนักงานคนไทยอ่ะแค่2คนช่วยกันอย่างเงี้ย มันเลยขาดงานไม่ค่อยได้ ถามว่าได้ชั่วโมงดีไหม ชั่วโมงดีเลยนะ แต่เราก็ไม่มีเวลาเที่ยว
จอดแล้ว ทุกคนเราถึงเวอร์จิเนียบีชแล้ว
เย้ไหนอะบี
แถวนี้ไม่มีวิว นู่นข้างหน้านู้น แต่ว่าเราปวดฉี่แล้วไม่ไหวละ ไปก่อน แกคือแบบนักท่องเที่ยวของจริงอ่ะ ยิ้มใส่หมวกด้วย โอ้ยหนาวเว้ย คน ถึงแล้วเราจะวิ่งไปกัน น้ำเย็นมากทุกคน ทุกคนน้ำเย็นมาก โอ้ my god ฉันหนาว เป็นอ้ายคลื่นแรงมากทุกคน คือแบบมันสวยเด้อ คือทุกคนดูมุมนู่น เป็นไง เป็นไง น้ำแรงมาก ทุกคนคือน้ำเย็นมาก สุดๆไปเลย โอ้ย โอ้ยทุกคนน้ำเย็น สำหรับทริปนี้ก็แบบ มาแบบงงๆนะที่จริงวันนี้อ่ะเราว่าจะไม่มาแล้ว แต่ว่าเพื่อนอ่ะมีวันหยุดพร้อมกัน เราก็เลยหยุดมาด้วย แล้วก็แบบ ก็คือแบบนัดกันตื่นตั้งแต่เช้า แต่ว่าก็คือตื่นสายเหมือนเดิมอ่ะเนาะพอตื่นสายแล้วก็แบบกว่าจะเรียก Uber ได้เรียกแล้วแบบรถไม่มาอะไรไม่ได้อุปสรรคเยอะแยะแล้วแบบ แล้วทีนี้อากาศเขาก็บอกว่าวันนี้ฝนจะตกอีก ก็เลยแบบว่าอาจจะไม่สวยเท่าที่แบบ ที่คิดอะไรอย่างนี้ ก็เลยได้ประมาณนี้ ทรายนุ่มมาก
และนี่ก็น่าจะเป็นคลิป Work and Travel 2023 เป็นคลิปสุดท้ายแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่คลิปแรก
ทรายนุ่มมากทุกคน
แล้วก็หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้กับคลิป หรือว่ามีแรงบันดาลใจให้ทุกคนเนี่ยไป Work and Travel นะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เรามือใหม่ทำช่อง
ลมแรงเกิน เราจะไปเหยียบน้ำทะเลกันทุกคนแบงเขาเรียกอะไรอ่ะ แบตกล้องรูปก็จะหมดแล้วตอนนี้ก็แบบโทรศัพท์เมมก็เต็มแบบลืมชาร์จมาโคตรเซ็งอ่ะเดี๋ยวพาไปดูทะเลบ้านเขาก่อน แต่คลื่นก็แรงอยู่เด้อเนี่ย คือทุกคนมันเป็น beach แบบอากาศเย็นอากาศหนาวอ่ะ อันนี้อะไรไม่รู้เขาทำอะไรอยู่ ถ้าใครรู้ช่วยบอกด้วยนะทุกคน ไปกันแล้ว
อาต้าถอดอ่ะ
ทะเลนะปะวิ่งนานๆลงทะเล
แบบวิ่งเอาทะเลเหรอ
โอ้ยไม่อยากลงทะเลอ่ะ
ไป เรากิน
หนูถอดรองเท้าไหม ถอดรองเท้าไหม
ถอดถอดถอด
อาจจะฟิวไหมเนี่ย อุ้ย
อุ้ยฟิวได้ฟิว
สนุกไหม
รองเท้าด้วยเหรอ
ใช่
เราอยู่พัทยานะครับ แต่พัทยาถูกมากเลยนะปกติคน
เราลากันไปด้วยภาพนี้ทุกๆคน ขอบคุณที่เพื่อนเข้ามาในชีวิต ขอบคุณที่รู้จักกัน เพื่อนพวกนี้เป็นมิตรภาพที่ดี ที่ทำให้เรามีความสุขตลอดในการอยู่ที่อเมริกาตลอด 2 เดือน ขอบคุณจริงๆ ถ้ามีโอกาสหน้า ขอให้เราไปด้วยกัน หรือเจอการออกทริปด้วยกันอีกนะ
แล้วคือลืมทำอีก กดยังไง กดแดงอ่ะ
บรรยากาศมันได้มากทุกคนลมแรงเลย คนเราตัดภาพมาที่นี่ เราพามาอควาเรียมที่เวอร์จิเนียบีช มันก็จะเป็น นี่มีปลาด้วยตัวใหญ่มาก ดูดิ เราจะพาไปดูที่อื่นต่อ อันนี้อะไรเอ่ย อ้าว อันนี้มีอะไรไหมอ่ะ หาไม่เจอ